ตื่นเช้ามาแต่ดึกๆฟ้ากำลังแต่สิสาง ไก่กะขันนกกะฮ้องตอนเช้าๆ แถวนี้เป็นบ้านป่าคาดอน ตื่นขึ้นมาก็ลุกขึ้นเคี่ยวหมากพี่น้อง ตื่นขึ้นมาลุกขึ้นเคี่ยวหมาก หุงข้าวเป่าไฟ โอ้ยยุงอย่างหาย หุงข้าวเป่าไฟ นี่ยุงช้างใส่เขา แต่ของป้าควรบ่ย่างพังหมดแล้ว ของเพิ่นเพิ่นยังยังอยู่ คนสมัยแต่เก่าเนาะคุณโดงสวัสดีค่ะ อันสมัยแต่เก่าเฮือนพันเมียนั่นบ่ มีเหล้าบ่ เหล้าใส่เขาไหม ผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นขึ้นไปลักเขาไหม ผู้เฒ่าเพิ่นขึ้นไปลักเขา ไปเปิดไอ้ ขันขันเหล้าไหมเขาเอิ้นขันเอียงก็ ฝาเหล้าไหม นี่มันเป็นฝาเหล้าเนาะ ผู้เฒ่าเล่าเราเปียกเหล้าตอนเช้าเนาะ นิทานเว้านิทานให้ฟัง ผู้เฒ่าเราขึ้น ตื่นขึ้นยามเช้ามาเราก็มาเปิด เฒ่าผู้ชายเราเขาก่อนเขาหูเราเราเขาได้ เราขามเปิดขันสองขันแล้วก็ขามไปแล้วก็ไปตาเขาทางใน สวัสดีค่ะวรรณลีบัดนี้ผู้เฒ่าผู้หญิง ไปน้ำกลนตีบัดนี้ เพิ่นเพิ่นเขาบ่ได้เพิ่นก็เลยเปิดขันออกอีกเพิ่นไปพอเฒ่าผู้ชายอยู่ทางใน อันหลักพอกันไหมหลักเขาไป ไปไปเป็กไหมพี่น้อง หลักเขาไปเป็ก หลักเขาไปพอกันเมียหนูก็พ่อใหญ่คุณเด้อจี
เออ แม่น
แล้วหลักเขาไว้พอกัน ภาพเบิ่งบรรยากาศวิถีชีวิต คุณวรรณลีสวัสดีครับจากน้องพันธุ์พันดี แมวก็ตื่นเด้อคือกัน อืม
ไก่ก็พอไก่แล้ว
ไก่ก็พอ ไก่ ลูกหนึ่งเขาเป่าไฟพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านนอกแต่เราก็มีความสุข อยู่แบบ แบบมีความสุขพี่น้อง ไอ้ตื่นขึ้นมากะ ลุกขึ้นหุงข้าวหุงน้ำจักหน่อยกะ สวนกันไปหน้าดองแดงดองแดงเลยพี่น้องบัดนี้
บางคนก็ไปหาเห็ด
บางคนเพิ่นก็ไปแล้วหาเห็ดใส่หม่อง แต่พอบ้านในเฮือนไปแล้วไปย่ำม่อง ไปย่ำม่อง เน็ตมาอยู่ตัวนี้ หมุนบ่พี่น้องทางพุ่น เน็ต บ้านเฮาอยู่แบบเรียบง่ายสบายสบายพี่น้อง อันนั้นกับของงัว ถ้าผมก็ บ่อึดกินอึดอยากสิ่งของกับปลูกกิน
ผักกระดกอากลากเลย
อืม บ่อึดเนี่ย เน็ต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 หมุนแล้วหมุนพี่น้องพาเมื่อก่อน
ทานนิดนึง
มึงพาเน็ตเมื่อก่อน ย่างมาเลาะหมู่แต่ของบ่บ่ได้หุงข้าวเต้าฟืนดอก อันนั้นเสียบหม้อไฟฟ้าเพราะว่ามันยากเนาะ นกนกบินไหมเอ๊ะสนั่นตอนเช้าๆ เมียหลวงควงปืนสวัสดีค่ะโอ้ อยู่บ้านง่ายๆหุงข้าว ป้าย่างป้าลาบ้อง ทักตุ่ม ก็ได้แล้วครับแมนกินแบบง่ายๆสบายๆ นี่ มอง อันนี้คือตาข่ายดักปลา บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง โทรศัพท์ไปหาเน็ตก่อนเด้อเน็ตหมุน พายางเหรอ ตื่นยามเช้าเลยยางหาหมูเขียวหมากพี่น้อง นึงก็ไปเขาเล่นน้ำบุญเกิดข้าวหนึ่ง ยิบโทรศัพท์ได้พอกับเขา โอ้ยลมเย็นดี ไก่แกงล่ะ เพิ่นออกมาหากินแล้วเห็นบ่ ตื่นเช้ามาผัวกับเมียเพิ่นไปหากินแล้วเพิ่น ผู้พ่อกับลูกตัวนั้น ว่าแต่ไปกับเมีย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคน